แม่ อืม มาติดตามข่าวสารการเมืองร้อนแรงต่อครับนะฮะ นะ ก็ต้อง นะ แม่ <laughs> โอ้ยร้อนจริงๆครับข่าวสารการเมืองช่วงนี้ร้อนแรงฮะเหงื่อแตกเลยครับร้อนซิกๆเนี่ย เออ นะ นี่ฮะ ลุงตู่ครับตอนนี้เรียกว่ามีโพลนะมีโพเซียมนะ <laughs> ช่วงนี้ก็จะมีโพเซียมอย่างเงี้ยแหละครับออกมานะ บอกว่าไม่เห็นด้วยที่ลุงตู่จะไปนั่งหัวหน้าพรรคนะให้ลุงตู่เนี่ยลาออกดีกว่า ลาออกลาออกเพราะว่าบริหารงานล้มเหลวให้ลุงตู่ ออกไปตั้งพรรคใหม่กันดีกว่านะครับ เออ นะโอ้ช่วงนี้ข่าวเสี้ยมเยอะมาก คือนะครับมันมีอยู่ มันมีอยู่สองกรณีนั่นแหละ นะฮะ มันมีอยู่สองกรณีนั่นแหละก็คือว่า มันมีข่าววงใน นะ ข่าววงในว่ามีการจะ อ่าไล่ลุงตู่ออกนะครับเพราะว่าทางฝั่งบิ๊กป้อมเนี่ยไปหนุนธรรมนัสธรรมนัสเนี่ยก็หักกับลุงตู่ใช่ไหมไม่เอาลุงตู่ไม่อยากให้ลุงตู่เป็นหัวหน้าพรรคจะหนุนธรรมนัสหนุนพรรคพวกตัวเองกลับมาให้ยิ่งใหญ่เหมือนเดิม นะฮะ แล้วทางลุงตู่เนี่ยเขาไม่มีเขาเรียกว่า ลูกน้องเขาไม่มีฐานเสียงไงลุงตู่อะนะเขามาสายทหารไงเขาไม่ใช่นักการเมืองไงลุงตู่อะนะ ปอป้อม นะฮะ อ่าสามปอนะครับสามปอ นะ เขาเป็นสายทหารมาล้วนๆเลย นะครับบิ๊กป้อมนะฮะบิ๊ก นะป้าป้อมประยุทธ์แล้วก็อะไรคนหนึ่งอะนะฮะ นั่นแหละจำชื่อไม่ได้ <laughs> ไม่ค่อยเห็นหน้าอะไรจำชื่อไม่ได้เห็นแต่บิ๊กป้อมกับบิ๊กประยุทธ์นี่แหละ นะครับ เออนั่นแหละสามประสานขาดสามคนนี้ไปเนี่ยนะฮะประเทศชาติก็จะตกเป็นของไอ้แมวต่อ นะ ก็ปรากฏว่ามีโพลไม่รู้ไปสำรวจโพลไหนมานะบางทีโพลเนี่ยมันก็แบบเชื่อได้มั่งเชื่อไม่ได้มั่งอะไรเงี้ยนะครับ มันก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็หนุนเดี๋ยวก็ไม่หนุนอะไรก็ไม่รู้นะ เออ นะครับแต่แอดมินวิเคราะห์ว่าอย่างนี้ว่านะฮะ ไอ้ ไอ้ธรรมนัสกับอาบิ๊กป้อมไอ้บิ๊ก อะไรอะ บิ๊กป้อมเนี่ยนะครับ เขาต้องอยู่คู่กันเพราะว่าเขาหนุนกันมาแต่ไหนแต่ไรใช่ไหมเขาเป็นฐานเสียงนะครับอยู่จังหวัดของเขาเน่ะฐานธรรมนัสเขาแน่นนะครับ ฐานธรรมนัสเขาแน่นสสเขาแน่น นะ เออ ก็ต้องก็ต้องหวังพึ่งแหละนะครับถ้าไปตัดออกเลยเนี่ย แล้วธรรมนัสจะกลับมาเพื่อไทยเนี่ยถามว่าเป็นได้ไหมมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะ นะครับเป็นไปได้ไหมที่ธรรมนัสจะ กลับมาอยู่เพื่อไทยอย่างเงี้ยแอดมินก็มองว่า เป็นไปไม่ได้ฉะนั้นมีทางออกเดียวก็ต้องกลับมาอยู่กับบิ๊กบิ๊กป้อม ก็ต้องมาหนุนลุงตู่อยู่ดีนะส่วนที่ว่าอะไรนะ ลุงตู่จะไปตั้งพรรคเองเนี่ยโหมีหลายคนบอก เอาไปออกไปตั้งพรรคเองเลยไปอยู่กับไทยภักดีเลยเนี่ยแอดมินก็ยังมองว่าไทยภักดีเนี่ยนะครับ ในเรื่องของฐานคะแนนเสียงเนี่ยยังไม่มี power มากพอ ในเรื่องของสสเรียกว่าสสอาสสเขตนะครับ ไทยภักดีเนี่ยยัง ยัง power ไม่ถึงแอดมินมองว่างั้น นะฮะ โอเค อาจจะได้ฐานเสียงของคนรักสถาบันนี่เยอะแต่ว่าในส่วนของฐานเสียงของสสเขตเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยมี นะครับเพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นพรรคที่เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่ นะครับคือประเทศไทยเราเนี่ยมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือว่าสสเขตเนี่ย นะค่อนข้างที่จะผูกขาด นะครับเลือกตั้งกี่ปีกี่ปีก็ชนะ นะเขตนั้นเขตนี้โอ้อย่างยกตัวอย่างเอาชัดๆง่ายๆนะครับ อย่างสุพรรณบุรีนี่ สุพรรณบุรีอย่างเงี้ยนะครับนามสกุลดัง ศิลปะอาชาเขาก็ได้อยู่อย่างนั้นแหละทุกปีทุกปีทุกปีเพราะว่ากลุ่มคนเลือกก็คนกลุ่มเดิม นะกลุ่มการเมืองเดิมเขาก็มีผลประโยชน์อะไรของเขากันว่าไป ยกตัวอย่างสุพรรณบุรี บุรีรัมย์อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นภูมิใจไทย นามสกุลชิดชอบก็ก็ได้ฐานเสียงอยู่ตรงนั้นของใครของมันนะครับ จะไปจะให้คนบุรีรัมย์ไปเลือกไทยภักดีก็ไม่ได้ ใช่ไหม จะให้คนสุพรรณบุรีไปเลือกไทยภักดีก็ไม่ก็ไม่ได้อยู่ดี ใช่ไหมฉะนั้นฐานเสียงของไทยภักดีเนี่ยก็คงจะเรียกว่า ได้ในฐานเสียงของแบบ คนรักสถาบันในกลุ่มหนึ่งมากกว่านะครับแต่ แต่ลักษณะ โดยรวมแล้วเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยยังเป็นอย่างนั้นอยู่ในเรื่องของการสสเขตนะครับกลุ่มเดิมก็เลือกกลุ่มเดิมนั่นแหละ นะจังหวัดแอดมินเนี่ยชัยภูมิเนี่ยนะมีอยู่นามสกุลเดียวเนี่ยที่โอ้โหได้ตลอดเวลาเลย นะเอาพ่อเอาลูกมาลงมันก็ได้ตลอดเวลา นามสกุลอะไรนะจำไม่ได้นะครับ เออนั่นแหละนะฮะ เห็นมาตั้งแต่เด็กอะแอดมินเห็นนามสกุลเนี่ยมาตั้งแต่เด็กเลยไอ้คนนี้มันลงสสมันตั้งแต่แอดมินตอนเด็กๆเลยนี่หว่า ตอนโตมา อายุสามสิบกว่าแล้วเอ๊ะให้ลูกมาลงมันก็ยังได้อีกว่ะ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคนพื้นที่นะครับนะก็อาจจะได้เสียงในกลุ่มกทมมากขึ้นหน่อยสำหรับไทยภักดีฉะนั้น ในเรื่องของที่จะไปรวมกับไทยภักดีเนี่ยนะฮะแอดมินว่าคงจะ คงจะยากนะครับในเรื่องของคะแนนเสียงสสเพราะว่า คะแนนเสียงสสในสภานี่สำคัญกว่าคะแนนนิยม นะฮะคะแนนนิยมนะครับ เออเพราะว่าเลือกตั้งคราวหน้าจะเป็นแบบสองใบใช่ไหม นะสองใบก็เลือกสสเขตอันนึงเลือก อะไรอีกอันนึงอ่ะนายกอันนึงใช่ไหม เลือกพรรคอีกอันนึงเลือกหัวหน้าพรรคอีกอันนึงนะ นะแต่ว่าก็ต้องพึ่งพา อ่าสสเขตนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็เรียกว่า มีการแตกทัพกันมากกว่าแอดมินไม่ได้มองว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะแตกหรืออะไรหรอกครับ แต่แอดมินมองว่า ไอ้พรรคเพื่อไทยต่างหากที่มันจะแตก นะ คนกลุ่มนี้ต่างหากที่มันพยายามเสี้ยมทุกอย่างคือกูไม่รู้จะ เสี้ยมยังไงและกูกูไม่รู้จะล้มลุงยังไงแล้ว นะเขาก็เลยปล่อยข่าวอะไรพวกนี้มากกว่า มีแต่พรรคฝ่ายค้านนั่นแหละครับที่จะแตกที่คะแนนมันจะลดหลอล่อยหลอลง เลือกตั้งคราวหน้ามีแต่ฝ่ายค้านนั่นแหละที่ว่าที่เก้าอี้มันจะหายไป นะฮะ แอดมินมองว่าอย่างนั้นมากกว่าไม่ได้มันไม่ได้มองว่าพลังประชารัฐจะแตกหรืออะไรหรืออะไรเขาคุยกันเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วล่ะครับ นะแต่แอดมินมองสวนทางมากกว่าว่าพรรคเพื่อไทยเก้าอี้จะลดลงพรรคไอ้อนาคตก้าวไกลก้าวหน้าก้าวอะไรเนี่ย นะเก้าอี้มันจะไม่เหลือมันจะสูญพันธุ์หมดแล้วแหละฝ่ายค้านมันจะสูญฟันสูญพันธุ์หมดอะนะครับนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเลือกตั้งคราวหน้าฮะ นะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับโอ้ลุงจะไม่ได้เป็น นายกไม่ได้เป็นอะไร ได้เป็นอยู่แล้วครับโอ้ นะ ผลงานดีขนาดนี้ทำไมจะไม่ได้เป็นนะฮะไม่ใช่ลุงจะใครล่ะครับปะโถเอ้ย